วันนี้มีโอกาสได้ไปร่วมงานแต่ง ของน้อง ซัน กับน้องอ้ำ ที่ร้านกาแฟ ที่ติดกับคลอง นะครับ ตอนนี้เข้ามาในงานก็ ช่างภาพเขากำลังถ่ายรูป เจ้าสาว คือน้องซัน น้องก็สวยมาก ครับ นี่คือบรรยากาศที่ช่างภาพแล้วก็ทีมงานของ น้องซันน้องอ้ำ ครับ คือเขาจะมีทีมงานของ ทีมงานเขา นี่ก็เป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อนเริ่มสายอาชีพครับผมได้ไปช่วงเช้าก็เก็บภาพมา นิดหน่อย น้องซันกับน้องซีเขาเป็นแฝดกันนะ เจ้าสาวมีแฝดพี่แฝดครับ นี่วันนี้น้องเขาแต่ง ผมจะถ่ายแบบเมินๆหน่อยนะ ตอนนี้ช่างภาพกำลังถ่ายภาพถ่าย ครับ สถานที่สวยงามมากครับ คือทีมงานเขาก็จะเอารถเก่า คือรถ พวกเวสป้า พวก รถ เครื่องหรือรถเก่า คือเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาชอบในสไตล์นี้ ตอนนี้ก็ กับข้าวเป็นงานแบบ ใช้ข้าวแกง คือ บุฟเฟ่ <laughs> บุฟเฟ่อันนี้กับข้าวมาครับ 4 หม้อ 5 หม้อครับ กับข้าว 4-5 อย่าง ตอนนี้คือเพื่อนๆของเจ้าบ่าวช่วยกันน่ารักมากงานแบบ สบายๆครับ การตกแต่งสถานที่สวยครับ สวยมากนะครับ เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็สวย วันนี้เขาสวยอยู่แล้ว เจ้าบ่าวทั้งสาวทั้งสวยทั้งหล่อครับ แบบง่ายๆ แต่มีความสุขอบอุ่น ตอนนี้คือทีมงานพวกซีเนม่าระดับมืออาชีพครับ แล้วเก่งมากในยองทีมนี้นะครับผม คือน้องแอมทีม ไลท์ แล้วก็ช่างภาพเป็น น้องเนเน่ ครับ น้องเนเน่กำลังบิ้วงานกับ เจ้าบ่าวเจ้าสาว คือน้องอ้ำกับน้องซันครับ ว่าได้ไปถ่าย นิดนึง เพราะว่าไม่กล้ารบกวนช่างภาพเขามาก ผมใช้มือถือ คือมือใช้มือล้วนๆเลยครับ ไม่มีการสั่นไม่มีอะไรนะ เราต้องขอโทษนะครับ คือแบบ ง่ายๆเลย คือไปจะไปร่วมงานอย่างเดียว เห็น ภาพสวยๆเห็นบรรยากาศดีๆง่ายๆสบายๆแต่สวยงามก็เลย ถ่าย มาให้ ดูกัน นี่ครับบรรยากาศนะครับ อันนี้คือน้องกอล์ฟ ครับ น้องกอล์ฟใช้ gimbal cinema ถ่ายนะครับแล้วก็ นี่ น้องซี พวกนี้ก็จะชอบของแบบ คลาสสิกคลาสสิกอะพวกกล้องฟิล์มนะเมื่อกี้น้องซีถ่าย ครับใช้กล้องฟิล์มถ่าย น่ารักมากอันนี้แฝดพี่ แต่งงานไปละ ตอนเช้าสวยมากนะครับที่นี่ถ้า อีกช่วงหนึ่งผมถ่ายหรือว่าจำไม่ได้ จะมีที่ ข้างคลองก็จะเป็น คลองฝั่งตรงที่มองเห็นต้นไม้เขียวๆคือเกาะนะเกาะแม่น้ำระยองที่ว่าออกไปปากน้ำ สวยครับบรรยากาศร้านกาแฟ <laughs> น้องเนเน่ สนุก มีความสุข ก็ช่วงเช้าๆผู้ใหญ่ยังไม่มาครับก็เริ่มถ่ายงานกันแต่พิธีสงฆ์ เสร็จไวมาก คือพิธีสงฆ์ผมไปเสร็จละคือมันเป็นเลิกของทาง น้องๆเขาหามานะครับ เราเข้ามาดูใน บริเวณงานครับเป็นรูปภาพ ที่ทำเป็นโมเดิร์นมา ครับสวยงามครับ น้องเขาบอกว่ายังไม่ได้ใส่กรอบไม่ทันคือ รูปเยอะครับสวยๆทั้งนั้นเลยครับเป็นภาพแบบ เหมือนภาพวาดครับผม ก็ข้าง ของกำแพงที่ว่าทำจะตกแต่งสวยงามอ่ะแบบง่ายๆแต่ดู มี ดูดี ทุกครับเยอะมากเลยนะครับคือ น้องเขาเป็น จัด organize แล้วแหละรับงาน organize รับงานถ่ายวิดีโอถ่าย OB คือรับ งานแนวนี้ก็จัดเองมีเวลาก็ทำ ครับ จัดเองเก่งอ่ะเก่งครับ ดูสวยสวยครับใครชอบแนวนี้ก็ เอาไปทำได้นะ <laughs> อย่าคิดว่าก๊อปนะคือเลียนแบบเลยแหละ นี่ครับผมมือสั่นสั่นจริงๆวันนั้น <laughs> ขอโทษ นี่อัมสัน สวยภาพเยอะครับคือความเป็นมาเรื่องราวมันเยอะบอกไม่หมดหรอกครับจริงๆมันบอกหมดเอามาแค่ส่วนหนึ่งของเขาในความรู้สึกผมนะ นี่ครับ เป็นร้านกาแฟ นะ เดี๋ยวจะเป็นรถนี่คือรถรับ เจ้าบ่าวมางานนะรถที่ว่าเห็นนี่ผมไม่ได้ถ่ายคือเราถ่ายผมถ่ายเขาไปถ่ายในงานนี่ กลัวไปรบกวนเขาเนี่ยครับเป็นรถ รับ คือส่งเจ้าบ่าว เขาสะสมไว้เยอะมากเลยนะ ที่บ้านเขาที่บ้านน้องซันน้องอ้ำครับ เด็กวัยรุ่นสร้างตัวเก่งจริงๆครับเก่งมากๆมีรถมีอะไรสะสมไว้คลาสสิก เวลาไปงาน หมดรถมอเตอร์ไซค์อ่ะคือรถเครื่องนี่แหละเอาเวสป้านี่แหละ คือทีมนี้จะเยอะ คือผมไม่กล้าเอาเสียงคือคืนนี้คือมาบรรยายข้างนอกนะครับเพราะเสียงตรงนั้นจะมีเสียงเพลงเขาเปิดคลอคลอในงาน ก็เลยตัดเสียงสดออกไปตัดเสียงในบรรยากาศในงานออกไปก็เลยมาบรรยาย ครับสวยสวย รถเต่า ชอบเขาชอบในแนวนี้ครับ ก็ใช้ ออแกไนซ์จัดสถานที่ก็เป็นคนในระยองนะครับคือสันซิวา ครับ เวสป้ามีหลายรุ่นมาก คือมือถือผมก็มือถือ <laughs> ไม่มีการสั่นไม่มีอะไรคือแบบตามสไตล์ผมเลยครับคือแบบอยากถ่ายคือแบบเนี้ยชอบแบบเนี้ย ไม่มีการสั่นมือเราสั่นก็สั่นตามมือครับ ครับเดี๋ยวก็เดินไปเรื่อยนี่ก็บริเวณ ตรงให้แขกมานั่งรอรดน้ำสัง ที่ว่าจะให้มาดูบรรยากาศตรงริมคลองนี่ครับนี่ก็จะมีสะพานที่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเขาทำไว้นะครับแล้วเราก็ทำเพิ่มเข้าไป อีกเนี่ยทำคำให้เนี่ย ทำ นะครับบริเวณคือคลอง แม่น้ำระยองที่ออกไปทางสุดนู่นจะเป็นปากน้ำระยองเป็นวัดปากน้ำแล้วก็ลงไปเป็นปากคลองปากน้ำอยู่ประมาณ3 กิโล ครับ นี่คือบรรยากาศ ริมคลอง ตอนเช้าอากาศดีครับที่นี่ครับบรรยากาศดีมีชาวเรือชาวบ้านออกไปทำประมงนะครับ ก็ใกล้ๆกับ ที่ อันนี้เป็นห้องที่ว่าชงกาแฟห้องแอร์เข้าไปไม่ได้ <laughs> ผมก็เลยเอ๊ะมาดู นี่ ทีมซันซิวาตกแต่งก็มาทำไว้ ครับบรรยากาศรวมๆ ก็ ออกไปทางที่ว่าซุ้มเข้ามาจะเป็นที่จอดรถกว้างมากครับนี่คือบริเวณ ที่ให้แขกมานั่งรอรดน้ำสัง ผมจะหวั่นไหวเนี่ยคือขอโทษมากๆเลยนะครับที่ คือถ่ายมานี่คือไม่มีไม้กันสั่นเอาง่ายคือยังไงก็ขอโทษ หลายๆรอบแล้วกัน ครับ นี่ น้องสัน ครับ อันนี้ผมอยากได้เสียงแต่ผมไม่กล้าเอาเสียงเข้ามาคือมันมีเสียงเพลงอยู่ตลอดเลยครับเขาก็น้องเขาก็มาว่าสวัสดีครับพี่สวัสดี ลง YouTube ให้ เห็นด้วยนะเขาก็มาประมาณนี้แล้วก็เดินไปผมก็โอเคก็รู้ว่า ต้องรับแขกผู้ใหญ่อะไรเยอะแยะ ครับ สั่นมากเลยครับ ที่นี่ให้กัญชงไม่ต้องถามถึง <laughs> โอ้ตาลาย ครับ ให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ทีมงานตกแต่งสถานที่ เขาบอก มันสียังไม่แห้งเลยนะผมมาอย่างเงี้ยถ้าใครไปโดนสีตรงสีขาวๆที่ว่าเป็นซุ้มๆที่ว่าก่อน ปักดอกไม้เสียบดอกไม้สียังไม่แห้งนะครับ แต่ เราก็บอก คนทุกคนแหละบอก ให้ อย่า นี่ ทีมงานของบริษัทยองยองฟิล์มเนี่ยน้องๆครับเราก็มาถ่าย คือ แบงค์บอสเนี่ยรุ่นแรกเป็นระดับอาจารย์ทั้งนั้นแหละครับเบลอย่างเงี้ย ครับผม production เขาสุดยอดนี่ คือบอสกับแบงค์เป็นรุ่นแรกบอสจะเป็นคน บอสเสื้อสีน้ำเงินที่ยังไม่ได้ใส่เสื้อสูทใส่เสื้อขาวอะไรนะครับคือเขาเป็นคนแบบ ช่วยลูกพี่ทุกอย่างเลยตกแต่งสถานที่ตกแต่งอะไรเนี่ยเห็นไหมน้องบอส <laughs> สี นี่นะรถครับ รถ ถ่ายได้ประมาณนี้นะอย่าว่าผมนะครับขอโทษที <laughs> ว่าได้ครับแต่อย่าแรง <laughs> ต้องขอโทษที ทำไมไม่เอาไม้กันสั่นทำไมไม่เอาไม้ นั้นไปขอโทษครับขอโทษ นะครับ สวยๆอย่างนั้นนะครับ ดูไปเรื่อยนะครับ จะไม่มีเสียงบรรยากาศนะครับ เพราะเป็นเพลงเขาเปิดตลอด กลัวลงไม่ได้ ก็เลยลบเสียงบรรยากาศแท้ๆออกไปก็มานั่งบรรยายเอา ก็รู้อยู่ว่างานแต่ง <laughs> เขาก็จะมีเพลงพวกเกี่ยวกับงานแต่งนะครับ ภาพโปสเตอร์ ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปนี้ ขอโทษที่ภาพสั่นไหวมากๆ ขอบคุณครับ